นะคะ ก็ขอบคุณน้องบุ๋มนะคะ เอาเรื่องจริงมาเล่าให้พวกเราฟัง เกือบทุกคนไม่เห็นหน้าพี่นภพรแล้วค่ะ เพราะว่า ช่วงที่จอดรถมันเป็นช่วงเวลา 11 โมงใช่ไหมคะ เราก็จอดจนไปถึง 12 โมง ระหว่างนั้นอากาศมันร้อนมาก แล้วพี่นาก็จอดไกลบ้านพี่ดาราสักหน่อย ทีนี้พอทานข้าวเสร็จด้วยความรีบร้อนจะมาประชุมอย่างนี้แหละค่ะ ก็เดินตากแดดมาเลยไม่เอาไม่กางร่มไม่อะไรเลยนะคะ แล้วก็เดินเร็วมากเนื่องจากว่ามีความรู้สึกว่าเราจะเอารถคันนี้ย้อนกลับไปไปรับพี่ๆไม่อยากให้พี่เขาร้อน ด้วยความรีบร้อนใช่ไหมคะพอมาถึงเสร็จปกตินะคะ ก็จะเปิดรถเสร็จก็จะสตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์ทิ้งไว้ก่อนถึงเข้าไปนั่งในรถ แต่ด้วยความรีบร้อนนะคะ ก็คือพอเข้าไปเสร็จนั่งปุ๊บยังไม่ได้สตาร์ทรถเลย มันเหมือนมีอะไรมาปะทะหน้าเราวูบนะคะ พอวูบเสร็จในความรู้สึกอ่ะมันเหมือนรถกำลังวิ่งถอยหลังอ่ะรถไหลอ่ะบ้านเราจะเรียกว่ารถไหลรถไหลนะคะ ถอยหลังควบคุมตัวเองไม่ได้ พอควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ตกใจ สังเกตอาการได้แค่แวบเดียว รู้แล้วว่ามีปัญหากับสุขภาพแน่นอน เพราะว่าไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะคะ ผลปรากฏว่าน้องบุ๋มตามมาพอดีนะคะ ก็เรียกว่าน้องบุ๋มเปิดกระเป๋าพี่เดี๋ยวนี้ แล้วก็หยิบ FOL มาให้พี่นะคะ ได้ FOL หยดไป1หลอด มันแค่สัมผัสได้ว่า สัมผัสลิ้นเรารู้สึกตัวแล้วตอนนี้พอหลอดที่2นะคะ ความรู้สึกที่บ้านหมุนอ่ะมันลดลงอย่างรวดเร็ว แล้วพี่นาก็หลอดที่3ซ้ำเลย เชื่อไหมคะ ช่วงเวลาไม่ถึง5นาที ที่บ้านหมุนนะคะ เหมือนรถไหล เหมือนเราจะเป็นลม เหมือนเราจะแบบว่าคิดว่าเราจะไม่ได้กลับบ้านเก่าแล้วล่ะ คงจะได้กลับบ้านเก่าแล้วนะคะ มันดีขึ้นมาทันที แล้วน้องอีกคนหนึ่งก็คือน้องเนตร แล้วก็น้องที่มาด้วยกันก็คือน้องพลอยนะคะ ทุกคนก็ตื่นเต้นทำอะไรไม่หมด แต่เขารู้ว่าสีหน้าของพี่นะชั่วที่เป็นนะคะ ครั้งแรกซีดเลย แต่ชั่วเวลาไม่ถึง5นาทีนะคะ แล้วก็หน้าสีหน้าของพี่นะก็กลับมาเป็นชมพูเหมือนเดิม แล้วก็ชีวิตก็กลับมายืนอยู่หน้าทุกท่านอยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ